ปลานะป๋า
เออไม่เป็นไรเห็นกระไดเป็นไร
อืม
ลงไปโหลด
นี่ครับพี่น้องย่างหมู กิน แซ่บยั่วๆบรรยากาศให้ขนาดครับ ริมเขื่อนครับริมแม่น้ำ รถรถสุดท้ายแล้วครับนี่ มันมีเป็นล็อตเป็นล็อตครับ อันนี้งวดสุดท้ายแล้วครับจิหมดแล้ว <laughs> นำโดยปาโก้ครับ หั่น <laughs> ออกวิดีโอ ฮะ มันเลยว่า
อย่างแล้ว
อย่างเลยเอาให้เขาจะเอาแต่มือดอกเขาบ่เอานั่น เออบังก็ได้เอา โอ้ บ่เมาควันพอแล้วนะ
กี่ข้าวรสชาติเนื้อ
นี่ครับจีเขาน้ำครับ จีเขาน้ำครับ ใส่ไข่น้ำครับ
แน่มันจะสุกง่าย
ฮะ มันติดกินใหม่แล้วนี่ ข้าวแนว
คือ หลายใจ
ซักผ้ายามใดฝนจะตกยามนั้น เหม็นอับตลอดเลยผ้า หมดแล้วเนาะป๋าเนาะ
บุญละบุญละ
อืม นี่หมดแล้วครับนี่ อืม ย่างซื่อบ่ได้มักหยังเลยบ่ ป๋าข้าวเหนียว
นะแต่ไม่เดี๋ยวเขาจะลัดอีก
อืม
อยู่ไม่ลืมลัดอยู่นะ
อืม นะครับบรรยากาศ ไกลหนองน้ำ หมดแล้วครับ มีแค่นี้แหละครับ นี่ ทักทายกัน ตอน สายๆ ของวันนี้ อืมมีเขาด้วยครับ เนี่ย ไกลแล้วไกลแล้ว อืมมึง ยางเขาครับ ธรรมดาบ่ได้ครับต้องใส่ไข่นำอืม นี่ครับ ใส่ไข่ใส่เนื้อพร้อมแล้ว แซ่บแล้วบัดนี้ นี่ครับ อืม โอเคครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนหั่นเนื้อก่อน ขอตัวก่อน